ครูกำลังเดินหามุมทำงานที่โรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าหมอฟันเขาบอกว่าวันนี้มีประชุมหมอจะตรวจให้4 โมงเย็น คุณครูก็ตระเวนหาจุดที่สามารถนั่งทำงานได้ ตรงนั้นตรงนั้นมีเก้าอี้ใต้ต้นไม้ นี่ คุณครูจะนั่งตรงนั้นทั้งวันเลยค่ะ นั่งตัดต่อค่ะ มีคลิปเยอะมาก กว่าจะรอคุณหมอถึง4 โมงเย็นนะคะ ตอนนี้3 โมงครึ่งตอนเช้าค่ะ นี่สัปปายามากเลยนะคะ มีลำธารเยอะมากเลยค่ะ มีลำธารให้ความชุ่มเย็นค่ะ นี่เต็มเลยค่ะ เต็มเลย มีเด็กๆเล่นฟุตบอลด้วยค่ะ มีลำธารยาวเต็มเลยค่ะ ให้ความร่มรื่นค่ะ ร่มรื่นมีสะพานด้วย เดี๋ยวคุณครูจะไปดูใกล้ๆนะคะ บรรยากาศร่มรื่นค่ะ เพราะมีน้ำ มีน้ำ มีต้นไม้ นี่เลย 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 สะพานไม้เล็กๆ ผุนะคะ เมื่อกี้คุณครูเห็นปลาวิ่งเป็นฝูงเลย ปลาอะไรบ้าง เหมือนปลาบู่เลยนะคะ หรือปลานิลคะ ดูค่ะ ดูค่ะ จะแอบดูปลากัน เนี่ย มีธารน้ำรอบบริเวณนี้เลยค่ะ ร่มรื่นมากเลยค่ะ โอ้ มีปลาวิ่งวิ่งเต็มเลยนะคะ แต่ดูใกล้ๆไม่ได้เพราะมันวิ่งเร็วมากเลยค่ะ เนี่ยเป็นฝูงปลาเต็มเลย ดีจังเลยนะคะเนี่ย มีมอสด้วย มีมอสสีเขียวด้วยค่ะ นี่เป็นน้ำตกแต่ไม่เปิดนะ มีปลานิล น้ำใสอยู่ มีปลานิล คือมันร่มรื่นค่ะ ตรงนี้เหมาะมากเลยที่คุณครูจะนั่งทำงานทั้งวันเพื่อที่รอทำฟัน4 โมงเย็นค่ะ ออกมาตั้งแต่เช้าออกบ้านรถออก8 โมงค่ะ ออกจากบ้าน6 โมงกว่า มานั่งรอ มานั่งรอคุณหมอ ถ้าไม่รอถ้าไม่ทำวันนี้ก็จะไม่ได้ทำค่ะเพราะพรุ่งนี้ก็ไม่ว่างพรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนไปรับสมัครนักเรียน แล้ววันถัดไปก็ต้องเตรียมตัวลงกทมนะคะ ก็จะไปยาวเลยค่ะ ไปนั่งนอน ไปนั่งอยู่ ไปนั่งเฝ้า คอยว่ามีใครจะมาเช่าบ้านไหมนะคะ ก็คือต้องเคลียร์ตัวเองให้เสร็จค่ะ อะไรภารกิจอะไรที่มีต้องให้เสร็จหมดทุกอย่างค่ะ วันนี้วันเดียวนะที่จะมีโอกาสมาที่โรงพยาบาลเพื่อดูแลฟันตัวเองค่ะ ดูเด็กๆเล่นสิคะเล่นอย่างมีความสุขเล่นชิงช้า อีกคนก็เตะฟุตบอลเด็กๆเขาก็มีความสุขนะ They are playing football.